อนุกรมอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆไม่แพ้กันเลยก็คืออนุกรมแบบ ยกกำลังนั่นเอง นะครับเพราะนะอนุกรมแบบยกกำลังเนี่ยจะ แพ้ทางใช่ไหมแพ้ทางกับคนที่ เอ่อไม่คล่องนะครับเรื่องเลขยกกำลัง เรื่องรากที่สองรากที่สามอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าคนคล่องๆเนี่ย บางทีมองเห็นเลขก็จะรู้เลย นะครับจะรู้เลยแต่ถ้าเกิดไม่คล่องเท่าไหร่เนี่ยนะครับตัวนี้อาจจะแพ้ทางได้เพราะว่าอาจจะไปนั่งหาอะไรกันอยู่หาผลบวกอยู่เอ๊ะมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะเอ๊ะมันคูณเท่าไหร่นะทำไมเลขมันไม่ ไม่ balance เลยไม่ได้เลยนะครับสะสมก็แล้วนะครับบวกเพิ่มขึ้นคงที่ก็แล้วคูณก็แล้วนะครับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นลองอีกแบบหนึ่งคือแบบยกกำลังนั่นเองนะครับ นะอ่ะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งร้อยแปดพี่ขอปรับนิดเดียวปรับนิดเดียวตรงตัวที่สองนะครับตัวที่สอง นะขอเปลี่ยนเป็น ขอเป็นเป็นเลขแปดนะครับขอเป็นเป็นเลขแปด อ่ะตัวนี้นะตัวนี้นะ อ่ะเพื่อให้มันตรงกับคอนเซปต์ที่พี่อยากจะให้น้องๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะอย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับ เรามองแล้วเอ้ยมันบวกเจ็ด ไปบวกสิบเก้าแล้ว กระโดดไปนู่นละ กระโดดไปอีกโอ้เกือบสี่สิบแล้วสามสิบกว่า นะครับแน่นอนมันต้องเป็นการคูณแน่นอนแต่ถามว่าจะคูณอะไรอ่ะคูณแปดเหรอ แล้วตัวต่อไปแปดคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดไม่มีอีก นะครับถ้าไม่มีแบบนี้ระลึกไว้เลยครับเฮ้ยมันไม่ปกติละมันน่าจะเป็น เลขยกกำลังหรือเปล่าอ้าวลองดูถ้าเป็นเลขยกกำลังนะครับ โอเคตัวแรกเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันได้หมดเลยเป็นหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสาม หนึ่งกำลังสี่ได้หมดเลย แต่ให้มาดูตัวที่ตัวถัดไปครับว่าเอ๊ะแปดเนี่ย มันน่าจะมีเลขอะไรยกกำลังได้บ้าง นะครับซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็น เป็นสองกำลังสามได้ เฮ้ยน่าจะใกล้เคียง ถ้าเราไปดูตัวถัดไปล่ะ มันคือสามกำลัง สามนั่นเองนะครับและตัวถัดไปล่ะ มันคือสี่กำลังสามนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวแรกของเราเนี่ย เป็นหนึ่งกำลังสามแน่นอน นะครับและตัวเลข ฐาน จะเพิ่มขึ้นคงที่ แบบเรียงลำดับด้วยก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเลขหนึ่ง นะจนถึงเลข เป็นเลขห้าแน่นอนแล้วต้องยกกำลังเหมือนกับ นะคอนเซปต์ของของข้อนี้ก็คือเป็นยกกำลังสามนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบก็คืออยู่ที่ห้ากำลังสามหรือ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้านั่นเอง นะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นรูปแบบที่เจอบ่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่านะบางครั้งอย่างที่บอกไงว่าเพิ่มขึ้นเอ่อมันมันก็ไม่ดูไม่ยากมากนะครับนะถ้าเกิดเราจับหลักถูกเนี่ยแป๊บเดียวก็หาได้แต่ถ้าเป็นเลขยกกำลังเนี่ยก็ไม่แน่นะครับเพราะมันอาจจะเปลี่ยนเป็น เอ่อกำลังสามกำลังสี่ก็ได้นะกำลังห้าก็ได้แต่ว่าเท่าที่พี่เคยเจอนะครับก็จะอยู่ประมาณกำลังสองกำลังสามไม่เกินนี้หรือกำลังสี่เต็มที่ นะครับนะประมาณนี้ อ่ะตัวต่อไปที่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นการยกกำลังแบบเรียงลำดับนะครับแบบเรียงลำดับหมายความว่าก็ก็ไม่ได้เพิ่มที่เลขหนึ่งนั่นแหละนะเหมือนเมื่อกี้เราเรียงจากเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยนะครับเป็นเลขยกกำลังที่แบบยกกำลัง เอ่อเพิ่มขึ้นของเลขฐานนะคงที่เหมือนกันแต่ว่า นะครับเรียงจาก เลข อื่นๆที่ไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับเช่นตัวนี้ ยี่สิบห้าพี่ให้เปลี่ยนเป็นห้ากำลังสอง สามสิบหกพี่ให้เปลี่ยนเป็นหกกำลังสอง สี่สิบเก้าพี่ให้เปลี่ยนเป็นเจ็ดกำลังสอง แปดกำลังสอง และเก้ากำลังสอง นะที่เปลี่ยนได้เลยเพราะว่าตอนนี้เลขพวกนี้ จริงๆแล้วต้องอยู่ใน ในหัวพวกเราแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าถ้าเราไปเจอข้อสอบเรื่องของจำนวนจริงเรื่องของรากที่สองเนี่ย จะเจอเลขพวกนี้บ่อยมาก ถูกไหมถ้าเจอเลขพวกนี้บ่อยมากเนี่ย น้องๆคุ้นแน่นอนนะครับพอพอคุ้นปุ๊บให้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นเลขฐานอะไรก็ได้แล้วก็ยกกำลังลองดูนะครับแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อมันเริ่มที่เลขห้า หก เจ็ด แปด เก้าหรือถ้าเกิดสมมตินะสมมติมันไม่มีตัวนี้ มันไม่มีตัวนี้ น้องๆก็จะรู้แล้วอ๋อยี่สิบห้า สี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้น ตัวถัดไปสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องเพิ่มไปอีกสองคือสิบเอ็ดกำลังสอง อะไรประมาณนี้ก็สามารถไปประยุกต์ได้นะอย่างที่บอกพี่สอนแค่พื้นฐานนะครับเป็นรูปแบบที่เจอกันบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์นะมันจะไม่ได้เจอเลขนี้โดยตรงนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราไม่หนีไปจากไหนครับเป็นสิบกำลังสองแน่นอนก็คือ หนึ่งร้อยนั่นเอง นะครับเป็นหนึ่งร้อยนั่นเอง นะโอเคไหม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะอีกแบบหนึ่งครับอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้แบบยกกำลังแบบผสมเลย หรือซ้อนเข้าไปอีกนะครับ เพื่อความยากขึ้นไปอีกนะต้องบอกว่าอันนี้มองยากเหมือนกันนะเพราะว่าตอนตอนแรกที่พี่เจอเอ่อชุดนี้เนี่ย เอ๊ะคิดอยู่นานอยู่เหมือนกันนะว่าเอ้ย จะเป็นเลขอะไรดีลองเพิ่มก็แล้ว ลองเอ่อคูณก็แล้วเอ๊ะไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะแต่พอเอิร์ธลืมไปอันนึงก็คือเรื่องของการยกกำลัง นะครับแต่พอเรื่องยกกำลังปุ๊บเราไปชินกับเลขอะไรฮะ เมื่อกี้ไง นี่นะนี่นะใกล้เคียงไหมเนี่ย เหมือนเลยใช่ไหม พี่เอยกมันแหละ ยกชุดนี้มานะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่มันทำไมครับ มันลดไปหนึ่ง นะครับก็แสดงว่ามัน เป็นเลขยกกำลัง นะครับในขั้นต้นก่อนก็คือเป็นเลขยกกำลังก็คือ ห้ากำลังสองแล้วเขาค่อย ลบหนึ่ง นี่ไงก็เลยเรียกว่าแบบผสม นะครับนะ หรือตัวตัวต่อไปเหมือนกันเลยครับมันก็เป็นหกกำลังสองลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆเลยแบบนี้ นะครับแบบนี้เราเรียกว่าแบบผสมแล้ว นะเพราะว่ามีการยกกำลังด้วยแล้วก็ ลบหนึ่งด้วยก็คือลดลงอีกอย่างละหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนี่แหละ แบบนี้แหละน่าเป็นข้อสอบยิ่งนักถูกไหม เนี่ยมันจะทำให้เราแบบมองไม่ออกแต่จริงๆเอ้ยพอเฉลยมันทำไมเออดูง่ายเลยใช่ไหม ดูแบบเฮ้ย น่าดูง่ายเลยอย่างที่เบ้บอกว่าพอเบ้ไปเจอชุดเนี้ยโอ้คิดอยู่นานเหมือนกันนะกว่าจะได้อะนะครับนะแต่พอนึกถึงเลขอันนี้ขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยอ๋อ มันลดลงอย่างละหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบได้เลยครับเป็นสิบกำลังสองลบหนึ่งก็คือเก้าสิบเก้านั่นเอง เป็นผลลัพธ์ของเรา นะโอเคไหมนี่คือตัวอย่างนะครับของเอ่อเลขยกกำลังซึ่งมันมีอีกมากมายหลายอย่างนะน้องๆต้องไปดูใน แนวข้อสอบแล้วก็ไปยกทำเอาโอเคนะนะครับ